ครับสวัสดีมากมายสวัสดีก่ายกอง สวัสดีครับ อันนี้นี่ทุกคนเห็นไหมคืออะไร ทุกคนว่าอ๋อมึงมาทำยำไม่ใช่ ไม่ใช่เราไม่ใช่ทำยำ
ทำอะไร
แล้ว มันมี เพื่อนในเฟซบอกว่า สองคลิปที่แล้วบอกว่า โอ้ยกินแต่ไก่กินแต่ไก่ ใช่กินแต่ไก่นั่นแหละ แต่วันนี้ เราไม่ทำไก่ เราทำอะไร ปอมปอมปอม อันนี้คือหมาครับโอ้ย
หมู
หมู วันนี้เราจะทำหมู มะนาว
หมูอะไร
เราทำหมูมะนาววันนี้
อ่ะเครื่องมีอะไรมั้งเนี่ยบอก
มันจะมีอันนี้สำหรับ เครื่องปรุงมันจะมีพริกสด ทุกคนบอกว่า มันต้องเป็นพริกขี้หนูสวนใช่ไหมใช่ครับแต่มันแล้วแต่คน ว่าจะใส่พริกขี้หนูสวนหรือว่าจะพริก จินดา แต่เราใช้พริกจินดาเพราะว่าเราหาไม่ได้
อืม
แล้วก็จะมีกระเทียมซอยบางคนก็ตำ ครับเดี๋ยวผมก็ตำ แล้วก็ ต้นหอมกับขึ้นช่าย แล้ว มันขาดแท้ไม่ได้ก็คือ มะนาว
มะนาว
อ๋อครับมะนาว เพราะเมนูมันชื่อหมูมะนาว เดี๋ยวเรามานั่นเลย นี่คือหมูครับ ทุกคนถามว่า ซื้อหมูตรงไหน ที่มันอร่อย ไปซื้อที่แผงหมูครับร้านขายหมูน่ะ หยอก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  หมูเราซอยไปแล้วนะเป็นเราใช้ สันคอหรือสันนอกเนี่ยผสมกัน ไอ้แบบนั้นแหละคือหมูมันจะนุ่มที่สุดแล้ว แล้วมันจะนุ่มยังไง ทุกคนก็เห็นหลายคลิปแล้ว กับคนคนอื่นน่ะ ที่เขาถ่ายกัน เราจะใช้นี่เดี๋ยวนะ
ใส่อะไรมั่ง
จะใช้นี่เลย น้ำตาล ในการหมัก เราใช้ครึ่งช้อนพอนี่ครึ่งช้อน
ไหนก็ดู
ฟับก็ให้ ใช้ครึ่งช้อนเสร็จ เดี๋ยวปิดฝาไม่ได้ ใช้ครึ่งช้อนเสร็จ แล้วเราก็ เทน้ำลงไปเราเทน้ำไม่ต้องเยอะนะ บางคนเขาใช้ลวกเอาต้มแล้วก็ลวก แต่สำหรับอันนี้คือ เราลวนเลย เดี๋ยวขอเวลาลวนแป๊บหนึ่ง มานี่มานี่ เรามาทำน้ำยำ โอ้ไม่ใช่ยำเนี่ยเราทำน้ำปรุง หมูนาวกัน อันนี้พริก กับกระเทียม ที่เราตำ ใส่ไป พริกกระเทียมใส่ไป แล้วก็ กระเทียมที่เราซอย พริกสดที่เราซอย ใส่ไปให้หมด แล้วแต่คนชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ด ทีนี้ เครื่องปรุง 1น้ำตาล 2ผงชูรส แล้วก็ น้ำปลา ครับดูเลย อันนี้เราไม่ได้ตวงนะเรากะเอาเองแล้วแต่คนชอบ ใครชอบมากชอบน้อยแบบไหนใส่เอาไปเลย เอา แล้วเขาบอกกันว่าอ๋อมันจะเหมือนที่ร้านไหมไม่เหมือนครับ ไม่เหมือน ยังไงมันก็ไม่เหมือนเพราะว่า มันคือ กับข้าวแบบบ้านๆนี่ครับ มีอะไรเราก็ใส่ไป มีเราก็ใส่ไม่มีเราก็ไม่ใส่ แต่คือทำกินกับข้าว ตอนเย็นๆ ได้แล้ว ทีนี้ก็ เรา หมูที่เรารวนเอาไว้ ตักมาใส่ เลย พอเราตักใส่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ครับผม นี่แบบนี้หมูมะนาว ทุกคนลองมาทำดู ลองดูอีกทีหนึ่งแล้วก็แก้มด้วยผักแก้ม วันนี้เราก็หาผักชีไม่ได้อีก เพราะว่า โควิดนะครับ อย่างว่าอยู่ที่นี่ตลาดปิดแล้ว เราได้แค่แตงกวา ก็จะหามาได้มืดแล้วตอนนี้ นี่นะครับกับข้าวตอนเย็น เหมาะสำหรับตอนเย็นๆแบบนี้นี่เอาเลย ขาเหล้าขาเบียร์ ขายาดองแบบนี้ เฉียบ ลองทำดูครับ ลองทำดูลองทำดูแบบนี้อร่อยชัวร์วันนี้ผมไม่ชิม ผมรู้แล้วว่าอร่อย แต่ทุกคนลองทำดู ว่ามันจะอร่อยยังไงเพราะว่าเครื่องปรุงมันอยู่ที่ทุกคนเองไม่เกี่ยวกับผม นะครับสำหรับวันนี้เราก็จบ แค่นี้นะครับ วันหน้า จะมีอะไร คอมเมนต์มาเลย ว่าจะให้ทำอะไร มีคนคอมเมนต์มาแล้วว่า วันก่อนเราทำไก่ใต้น้ำ แล้วให้ทำไก่บนน้ำ เดี๋ยวค่อยดู ว่าไก่บนน้ำมันจะเป็นยังไง ติดตามกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามด้วยนะครับผม